ตอนนี้อยู่ม .สี่ พี่เบิร์ดเรียนเอ่อเป็นสายเขาเรียกว่า Biotechnology STEM and Science ใช่ไหม น้องนิวส์ก็เรียนสาย STEM ครับม .หนึ่ง คือที่นี่เขามีสายเยอะมากเลยค่ะ แม่เองก็ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> โอ้ยฝนตกฝนตก แต่ฝนตกแค่นี้เด็กเบลเยียมไม่กลัวเนาะ Enjoy นะลูก bye ค่ะ bye สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหน่อย
Uh,
<laughs> วันนี้เปิดเทอมวันแรกค่ะ มาส่งเด็กๆ
I don't want to go to school.
ฮะ <laughs> มาถึงเนี่ยใกล้โรงเรียนแล้วเนี่ย อยู่ parking แล้วเนี่ย
Oh?
ต้องไปแล้วล่ะลูก <laughs> วันนี้แม่ไผ่มาส่งเด็กๆค่ะ ปกติเด็กๆก็จะขึ้นรถบัสมาแล้วล่ะค่ะ รถเมล์เนาะ แต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยแม่ไผ่อยากจะมาส่ง เพราะว่าฝนตกใช่ไหมลูก
Mm.
เนาะฝนตกแล้วก็ไม่อยากให้ยืนรอรถเมล์ตากฝน แล้วก็คนก็เยอะด้วยใช่ไหม โรงเรียนลูกมีนักเรียน สองพัน คนใช่ไหม two thousand students นะ
I don't know.
Yes <laughs> มากกว่า สองพัน นี่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แม่ไผ่ก็เลยปีนี้พิเศษมาส่งเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้มาถึงค่อนข้างเร็วก็เลยนั่งรออยู่ในรถก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงไปแล้วใช่ไหมลูก รอฝนซานิดนึง หรือฝนจะไม่ซาก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ อากาศแบบว่าสภาพอากาศไม่ใช่ September เลยเนาะ จริงๆแล้วพี่เบิร์ดอะมีต้องต้องมาโรงเรียนกี่โมงนะลูกเก้าโมงยี่สิบ
Mm-hmm.
nine twenty
Mm-hmm.
แต่ว่าด้วยความเป็นพี่อะค่ะ แม่ก็อยากให้พาน้องมาก่อน เพราะว่าน้องยังไม่เคยมา พี่เบิร์ดอยู่มไหนนะ พี่เบิร์ดอยู่มสี่ครับ น้องเนียลอยู่มหนึ่งครับ ก็เลยให้พี่เบิร์ดช่วยไกด์ๆหน่อย พี่เบิร์ดจะไปส่งน้องที่ building ใช่ไหมที่ตึกนะ
No.
No. What?
Just help yourself. Not that difficult.
ให้น้องไปเองเหรอ
Mm-hmm.
สุดท้ายก็ต้องพาน้องไปอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ก็แค่ไกด์น้องเนาะ เข้าไปก็บอกน้องว่าไปตรงไหนนะครับ เนี่ยค่ะ สภาพอากาศเป็นแบบนี้ ฝนตก ฝนตกตอนนี้ก็รอกันอยู่ในรถครับ ใช่ไหม เอ๊ะใครอยู่มหนึ่งนะ
Me.
มีตื่นเต้นไหมเนี่ย
No.
เอ๊ะเรียนสายอะไรนะ เรียนสาย STEM ครับ
STEM.
พี่เบิร์ดก็เรียนสาย STEM มาก่อนเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
Mm-hmm.
แต่ตอนนี้อยู่ม .สี่ พี่เบิร์ดเรียนเอ่อเป็นสายเขาเรียกว่า Biotechnology STEM and Science ใช่ไหม
Mm.
ครับ เป็นสายวิทย์ STEM นั่นแหละค่ะ วิทย์เอ่อไม่แน่ใจว่าวิทย์วิศวะหรือเปล่า ถ้าเป็นที่เมืองไทยเป็นวิทย์ STEM เนาะ น้องนิวส์ก็เรียนสาย STEM ครับมหนึ่ง คือที่นี่เขามีสายเยอะมากเลยค่ะ ส่วนน้องพอล่าก็จะเรียนเป็น เอ่อสายละตินกรีกค่ะ ก็เรียนวิชาสามัญทั่วไปเหมือนกับเพื่อนๆ ระดับชั้นเดียวกันนั่นแหละค่ะของน้องพอล่า แต่ว่าเขาจะเพิ่มวิชาภาษาเอ่อละตินกับภาษากรีกเข้ามา ซึ่งก็จะเรียนแบบ intensive มาก เรียนแน่นมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ กุญแจบ้านอยู่ไหนครับ
With bird.
อ่าเอาให้พี่เบิร์ดแล้วเหรอ
All right, yeah.
อ่ากุญแจบ้านนะ เพราะว่าวันนี้พี่เบิร์ดมีเอ่อแค่ครึ่งวันค่ะ มาปฐมนิเทศมารู้จักห้องใหม่อะไรนิดหน่อย แล้วก็พี่เบิร์ดจะกลับบ้านก่อน ส่วนน้องเนียลส์เนี่ยกลับเวลาปกติตอนบ่ายสามสี่สิบห้านู่นนะคะ เดี๋ยวให้กลับพร้อมพี่พอล่ะนะ โอเคไหม
Mm-hmm.
เนาะพี่พอล่ะจะมาบ่ายนี้ เสร็จแล้วก็เท็กซ์หาพอล่ะนะตอนบ่ายนะ แล้วก็ขึ้นรถเมล์อะไรยังไงให้พอล่ะโชว์นะ
Mm-hmm.
ให้พอล่ะพาทำนะ โอเค
Mm-hmm.
สภาพบรรยากาศตอนเช้าค่ะ เดินจากรถออกมาส่งเด็กๆ แม่เองก็ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> โอ้ยฝนตกฝนตก แต่ฝนตกแค่นี้เด็กเบลเยียมไม่กลัวเนอะนะครับ <laughs> เด็กประเทศนี้ไม่กลัวฝนค่ะ ปั่นจักรยานตากฝนเดินตากฝนอู้สบายมาก ถ้ามีเสื้อกันฝนโอเคเลยค่ะอ่านี่รถเมล์ก็จะมีทั้งที่จอดหน้าโรงเรียนนะคะ ตรงนู้นน่ะ แล้วก็ก็จะมีเป็น school bus ที่เขาจะอ่าขับเข้าไปจอดในโรงเรียนใช่ไหมลูก มีเนาะ ปกติเด็กๆก็จะมาเป็น school bus นะคะ เป็นขนส่งมวลชนนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะมี school bus มี public bus ถ้าเป็น school bus ก็สามารถเข้าไปในโรงเรียนไปจอด drop เด็กๆ ในโรงเรียนได้ นี่ค่ะ โอเค รถเมล์ลูกจะเข้าตรงไหนเข้าตรงนู้นใช่ไหมไปโอ้ยแม่ตื่นเต้นจังเลย แม่ตื่นเต้นแทน ลูกขึ้นมัธยมหมดแล้วคุณผู้ชมอุ้ยน้ำน้ำน้ำลูกขึ้นมัธยมหมดแล้วค่ะ ดีใจจังเลย อ้าวไป
I
อาเนียสกาจุบหน่อย
No.
อ้าวไม่จุบไม่จุบอ่ะแปะมือแปะมือไอไอ bye ครับไป bye ครับลูก ให้แม่ยืนรอเป็นเพื่อนไหมล่ะ อ่ะ เข้าไปส่งน้อง
Yeah, bird.
เอ้า แล้วให้น้องไปยังไง
Just it's like everybody else is going.
Niels just follow all these people okay? Yeah. Bye ครับ ไปแล้วค่ะ มีทั้งนักเรียนที่ปั่นจักรยานมานะคะ นักเรียนบ้านใกล้ก็เดินมาปั่นจักรยานมา บ้านไกลก็ขึ้นรถบัส เอ่ยอะไรเอ่ย น้องเนียลเข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปแล้วเรียบร้อย อยู่ตรงนั้น <laughs> Yeah bye ครับ Have a good day at school. Bye. <laughs> ไปแล้วค่ะ รถก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาส่งลูกวันแรกเนาะ บางคนก็มา drop off บางคนก็มาส่งเนี่ยค่ะ parking เป็นของร้านเฟอร์นิเจอร์แถวนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ขออนุญาตจอดหน่อย <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Colruyt เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของที่เบลเยียมเนี่ยนะคะ ใกล้ๆโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองก็อาศัยได้จอด ขอบคุณมากๆเลย ร้านค้าร้านรวงที่มี parking ให้เราได้จอดกัน ตอนนี้แม่ไผ่กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ น้องพอล่าอยู่บ้านคนเดียว ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปหาพอล่าก่อน คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะไปไหนหรอกค่ะ เพราะว่าฝนตกแบบนี้ <laughs> ไปไหนน่าจะไม่สนุกแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านกัน โอ้ โอ้ยเปียก ถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลย บรรยากาศในสวนเช้านี้ ที่ฝนตกแรง ดีนะเนี่ย เทลงมาหลังจากที่ลูกแม่เข้าห้องกันหมดแล้วนะ คิดว่านะคะ เนี่ยภาวนาว่าบ่ายนี้จะไม่ตกแรงแบบนี้เนาะ เพราะว่าน้องพอล่าจะต้องไปโรงเรียนขึ้นรถเมล์ราวๆเอ่อเที่ยงเที่ยงประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าต้องไปถึงโรงเรียนตอนบ่ายโมงเนาะ ขอให้ฝนไม่ตกแรงแบบนี้นะ <laughs> ขอให้ฝนหยุดตกค่ะบ่ายนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีในตอนบ่ายอีกรอบค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายค่ะ น้องพอล่าจะต้องไปถึงโรงเรียนบ่ายโมงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถเมล์อยู่ตรงเนี่ยค่ะ ตรงปากทางหมู่บ้านนี่แหละ จริงๆแล้วก็เป็นประจำทุกปีเนาะที่แม่จะต้องเอ่อเดินออกมาส่งเด็กๆวันแรกของการเปิดเรียนเนี่ยค่ะ คือปกติเนี่ยจะไม่ได้เดินออกมาส่งกันแบบนี้นะคะ แต่พอดีว่านั่นแหละค่ะ เป็นธรรมเนียมของบ้านเราวันแรกของการเปิดเทอมจะต้องเดินออกมาส่งเด็กๆที่ป้ายรถเมล์เนาะ ข้ามมาแล้วค่ะ น้องพอล่ากำลังเช็คอยู่ว่ารถเมล์สายไหน จะมากี่โมง ก็คือว่าโรงเรียนมัธยมของ ของที่น้องพอล่าพี่เบิร์ดแล้วก็น้องเนียวไซเนี่ยนะคะ เขาจะถ้าเป็นวันแรกของการเปิดเรียนเขาจะ แบ่งเวลาให้นักเรียนไปโรงเรียนเนี่ย เป็นระดับชั้นไปจะไม่ไม่ให้ไปพร้อมกันทั้งโรงเรียนทั้งแบบ หกระดับชั้นนะคะ เพราะว่านักเรียนเยอะมาก สองพัน กว่าคน น้องนิวส์ก็ไปแล้วเมื่อเช้าแปดโมงครึ่งเนาะ มีการปฐมนิเทศไป ส่วนของพี่เบิร์ดก็เก้าโมงยี่สิบนะคะ น้องพอล่ามสองเนี่ย ได้คิวตอนบ่ายบ่ายโมงค่ะ ไปถึงก็จะไป มีปฐมนิเทศแล้วก็ เข้าห้องใหม่ หนูโอเคไหม <laughs> ยะ
Hmm? Yeah.
พี่เบิร์ดน่าจะกำลังขึ้นรถเมล์กลับมานะแม่ว่า
Really?
อ่าเพราะว่าพี่เบิร์ดมีเอ่อเรียนมีแค่ครึ่งวันเองวันนี้
Mm.
หืม
I only have two hours.
ยะหนูก็ถึงประมาณ บ่ายสามสี่สิบห้าแล้วหนูก็กลับมาพร้อมน้องนะ
Yeah.
โอเค เอาน้องกลับมาด้วยนะ
No, I'm gonna leave him there.
<laughs> อย่าลืมน้องนะ
I'm gonna leave him there.
ฮะ จะไปให้น้องอยู่นู่นเหรอ
Yeah.
<laughs> ชอบพูดตลกตลกแกล้งกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ถนนเส้นเอ่อหน้าบ้านเรา รถก็จะเยอะเนาะถนนเส้นนี้เนาะ เยอะรถเยอะมาก แล้วก็เป็นถนนที่จะมุ่งตรงตรงไปนู่นก็จะไปโรงเรียนน้องพอล่าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่จากบ้านเราก็ห่างจากบ้านเราประมาณสิบกิโลเนาะใช่ไหมโรงเรียนหนูห่างจากบ้านเราสิบกิโล
I don't know.
yeah ten kilometers อ่าประมาณนั้นค่ะ อืม ดูน้ำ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 รถเมล์มาแล้วค่ะ Enjoy นะลูก บายค่ะ บาย ไปแล้วค่ะ คนเก่งของเราไปโรงเรียนเอง ตอนที่น้องพอล่าขึ้นมหนึ่งพี่เบิร์ดก็พาน้องพอล่าไปโรงเรียนค่ะวันแรกแม่ไม่เคยพาลูกขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเลยค่ะ ให้ลูกขึ้นไปโรงไปโรงเรียนเองกันเองเลย แบบว่าเอาแบบ อ่ะสมบุกสมบันนะลูกแม่ให้เรียนรู้กันไปเลย อยู่ไหนเนาะพอล่าน่าจะนั่งอยู่ข้างหน้านู่นค่ะ บรรยากาศการส่งลูกไปโรงเรียนตั้งแต่เช้ามาจน ส่งไปตอนบ่ายก็จะมีประมาณนี้แล้วค่ะ เป็น วันเปิดเทอมที่ ไม่ใช่ฤดูปกตินะเนี่ย เพราะว่าปกติช่วงเดือนกันยาเนี่ยนะคะ อากาศไม่ใช่แบบนี้ อากาศจะยังดีอยู่นะ จะไม่มีฝนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อ่ะเป็นประสบการณ์เนาะให้เด็กๆ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามชมนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้แม่ไผ่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย